คำเตือนโปรดเปิดเสียงให้หน่อยนะครับไม่งั้นจะไม่ค่อยได้ยินเสียงพีพีนะครับ สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราก็เข้ามาพบกับเกม minecraft ของ ปลอม เล่นของก็ปลอมก่อนละกันนะครับทุกคน ของจริงไม่มีตังค์ซื้อนะ ของแท้น่ะมาต้องจ่ายตังค์ ผมก็ไม่มีตังค์ด้วยสิ อย่างนี้ก็ว้าวุ่นเลยนี่ เราเกิดในประมาณ นี้โอ้ย ก่อนอื่นในนี้ขอให้ตัดไม้ก่อน นี่ไงมีหินพอดี มีทุกอย่างพอดีให้เราพร้อมปุ๊บเลย ตัดไม้ดีครับผมรออะไร เราจะเอาตัวรอด ให้ได้ในวันนี้และในคืนนี้ ตัดไม้ให้หมดโละปลา ต้องโละปลา โอ้ เลยทุ่งสวาน่าเนี่ย ต้นไม้สีประมาณนี้ นี่กิ่งเพื่อกิ่งเข้าต้นเลย ไม้ธรรมดา ตัดไม้ธรรมดาด้วยดีกว่า ไม้นะมันทำยาก ตัดเลย โละปลา เดี๋ยวขอครับกองครับก่อนดีกว่า กองครับ ครับกองครับก่อน นี่ไง ยังไงได้กองครับมาแล้วโอเค มาพบกันอีกรอบหนึ่งนะครับผม อุ้ยวางไม้ไปไม่เป็นไรเดี๋ยวเราครับกันก่อนดีกว่า ต้องคราฟไม้ก่อน คราฟไปเลย2อัน คราฟไม้แท่ง1อัน เอาขวานมาหนึ่งกับ pickaxe คราฟอีก คราฟมา2อัน อันหนึ่งกับ ขวาน มาอันนี้ดาบแล้วเราก็เอาพวกมา เพื่อเอาทำอะไร ขวาน ตัดไม้นี้ก่อน ไม่ต่างจากเมื่อกี้เท่าไหร่นั้น เอาโต๊ะคราฟของฉันมา เอา เราต้องกินนี่ มีต้นไม้ด้วยมาทำไมไม่รู้ ฉันมีเหวขนาดใหญ่ ไม่ได้ไงเราเจอลามะ อย่าไปยุ่งกับมัน นี่ลามะเต็มเลย อย่าไปยุ่งกับมัน ลามะเป็นสัตว์โหดร้าย อย่าไปยุ่งกับมัน เราจะลงมาขุดเหมือง ไม่ใช่เหมืองเขาเรียกว่าขุดหิน เอาไป ทำอะไรดีไม่รู้ อุ้ยมันมีกรวดเยอะนะอันนี้จะมี monster เกิดเยอะ ขุดหินไปเลย หินไป เราต้องสร้างบ้านปลูกข้าว ถ้าเราสร้างบ้านตรงนี้มันน่าจะไม่รอด ไม่ก็บนต้นไม้ ตัดก่อน ไปเลย โละให้หมด สิ่งนี้คือสิ่งที่สำคัญ ต่อการดำรง ชีวิตของเรา สำคัญมากด้วย พอแล้ว มันเยอะพอแล้ว เก็บไม่หมด พอแล้วกัน เจอลามะอีกแล้ว มันคือหินอะไรในนี้ อยากรู้ว่าอยากลองขุด อุ้ยมีเหมืองขนาด ใหญ่มากเลย ใหญ่ตรงไหนไม่รู้ แต่เราจะเรียกว่าใหญ่ โอ้ นี่ไง นี่มันคือเหมืองขนาดใหญ่ เราเจอแร่เหล็กด้วย แต่เราขอขุดแร่เหล็กก่อน มาเลยโต๊ะครับ ลูกรักพ่อ โต๊ะครับมา โต๊ะครับเร็ว เราก็ครับ pickaxe หิน ขวานหิน แล้วก็ดาบหิน โอเค โหลดมาเลยอะไรเนี่ย โอ้ นี่ไงมาแล้ว ที่เราเห็นหินนี่ไง อ้าว มาตรงนี้ไง ขุดเหล็กก่อน มีสองก้อน น้อยเกิน สองก้อน อะไรเนี่ย อ่ะ ตัดไม้ต่อ เราจะเอาไปสร้างบ้านในคืนนี้ ก็ต้องโละอันนี้ทิ้งก่อนดีกว่า ใบไม้ โละด้วยอะไรดี โละด้วยอะไรก็ได้ ใบไม้ เราจะโละด้วย นี่ แอปฟรีมันก็อย่างนี้แหละทุกคน ไม่ค่อยดีนี่แหละวันนี้นะแล้วเราก็โละอันนี้เอาไว้หมด ใบไม้โละออก มีต้นไม้ปลูกด้วยเอาปลูกไว้รอบบ้านเลยต้นไม้ เฮ้ยเกิดเราสู้ซอมบี้วันนี้อาจจะได้เนี่ยป้อมปราการพื้นฐานของเรา เป็นแอปเปิล โอเคไม่ทิ้งที่เราจะ ดำรงชีวิตได้ด้วยการกินแอปเปิลทั้งวัน อิ่มไหมไม่รู้อะเดี๋ยวไปล่าเนื้อซอมบี้ตอนคืน มีอะไรอีกอะ ที่ไม่ให้เราตกลงมา เฮ้ยมีเห็ดเต็มเลยไหมนะเฮ้ยเห็ดอะ ไม่รู้เหมือนกัน อันนี้เลยใส่ให้ยับ อันนี้คืออะไรอันนี้อาจจะเป็น มันคืออะไรอ่ะมันเอาไว้ทำอะไร เป็นอาวุธใหม่เหรอใน Minecraft ของแท้หรือเปล่า ของปลอมมีแน่ๆแต่ของแท้มีหรือเปล่าไม่แน่เหมือนกัน สร้างบันไดโต๊ะครับลูกพ่อไปไหนล่ะ โต๊ะครับ เป็นงี้ตลอดแอปฟรีกันเนาะ แอปฟรีแล้วเนาะมันก็ต้องเป็นงี้แหละ แอปฟรีอ่ะ โอเค ตั้งโต๊ะครับข้างล่างก่อน โต๊ะครับนี่เป็นสิ่งสำคัญมากๆอย่างหนึ่ง เราต้องเอาหมดแล้วล่ะ เล่นไหมครับของปลอมก็อย่างเอ้ยของปลอมก็อย่างนี้แหละ อีกดโฆษณามาทำไมเยอะแยะ ไม่เข้าใจ โอ๊ยตอนนี้ใกล้มืดแล้วต้องรีบสร้างบ้านแล้ว บ้านต้นไม้ ไม่รู้จะอยู่หรือเปล่า แล้วเรายังไม่ได้ขนแกะด้วย โอ้โห มาต้นไม้เอาหินมาสร้างได้ไหมเนี่ยดูค่าไม้จะไม่พอ อย่าเพิ่มไปทุบไม้แล้วกันเนาะ 2 3 4 5หมดแล้วซื้อพืชมาก่อนดีกว่า เดี๋ยวพักของไปพักข้างบนนู้นเรามีไม้อยู่ ว่า ตัดไม้นี้ออกดีกว่า เพราะมันเป็นสิ่งที่สำคัญ สเกเลตันจะไม่ยิงเราตายคืนนี้ โลกเป็นดิจิตอล โฆษณามาบ่อยมากน่าจะเห็นหน้านี้ประมาณ10 ล้านรอบได้โอ้ ไม่ไหว ไม่ไหวแล้ว อันนี้ยังไม่เล่นเล่นไม่กี่ EP แล้วมั้ง เอา มา เราก็เชื้อเพลิงไว้เลย จะเผาอีกสักอันหนึ่งไหมเนี่ย นี่เผาได้อุ้ยสุดเธอสุดเธอสักหนึ่งอันก็ยังดีนี่ไงได้แล้วหนึ่ง อันนี้กลับ อันนี้กลับเหมือนกัน อีกแล้ว โอเคมาแล้วครับผมมาแล้วมาแล้ว ต่อไปแล้วก็เบื่อแล้วเนี่ย บ้านเรายังสร้างไม่ทันเสร็จ ดูสิ่งที่เราได้ ตอนนี้บ้านเราอบอุ่นมาก พวก monster โห เราเจอกลุ่มเล็กตรงนั้นเราไม่กล้าไปหรอกตอนคืน เราก็เจอ flint and steel เช้าเช้าไม่จะเจอตอนคืนเจออะไรก็ไม่รู้ งั้นเราก็ต้องต่อบ้านต่อไป บ้านเราน่าจะใกล้เสร็จแล้ว มีวิธีไหนบ้าง วิธีเดียวก็คือ ซื้อของแท้มา ไม่มีตังค์หรอกให้ซื้อมาทำไม ให้ซื้อมาทำไมผมไม่มีของแท้เอาให้หมดเลย เราได้ไม้มาทำบ้านอีกส่วนหนึ่ง โอ้ตั้งข้างล่างอีกแล้วอะไรวะเนี่ย สร้างบ้านต่อ ไม่ จบไหมไม่ต้องเล่น <laughs> โอ้โหตอนนี้บ้านเราอบอุ่นมากอบอุ่นที่ไหนล่ะเราต้องลงไปข้างล่างเพื่อจะไปนี่ ไป เราไม่ได้อยู่ในป่า เราก็ไปอีกรอบหนึ่ง monster มันจะเอาหัวเราไปแล้วนะ นู่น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  skeleton โลกนี้มันช่างกว้างใหญ่ เรายังไม่ได้ล่าเนื้อแกะมาเลย ทั้งหลายเอ่ย ไม่ใช่นิดเดียวนะทั้งหลายเอ่ย เพราะมันมีเยอะมาก ต่อเติมบ้านต่อไป ตรงนี้ โอเคสวยงาม ที่เหลือไปทำรั้วดีกว่า รั้วเขากี่อันนี่สติ๊ก และ เดินเลียดลาดตระเวนตายคือจบไปเลยดีกว่าโอเคเตรียมรถใหม่ได้เลยครับทุกคน เตรียมรถใหม่ไว้เลย รั้วต้องใช้สติ๊ก2อัน ไม่พอ ไม่พอเหรอเราก็ต้องตัดไม้ตรงนี้สิไม่ได้มันมีตรงนี้อยู่ เราต้องเสี่ยงไปตัดไม้ข้างล่าง โอ้ my god skeleton มา มันยิงเราเราต้องฆ่ามัน เราเป็นแค่ skeleton คุณ skeleton เราไปเร็ว เดี๋ยวเราจะหมด เราจะมี คืนนี้ไม่ได้มันจะผ่านพ้นไปสักที ปักก่อนไปรอบๆบ้านก่อน นี่เหมือนทำพิธีเลยนะ ไม่ได้ทำครับ กลัวผีมานะครับ นี่ สว่างเจิดจรัส เจิดจ้าสถานฟ้า โอ้ เราจะต้องไปตัดไม้ตรงไหนได้บ้าง มันมีแมงมุมอะ ล่ามอนสเตอร์ไหม ไม่เอา อย่าหวังเลยว่าผมจะไป ผมไม่ไปหรอก โหลดมาอย่างนี้แหละ ทั้งวัน ฮ่าฮ่าฮ่า อุ้ย เราไม่ได้คราฟดาบมาหรอ เราไม่ได้คราฟดาบมา ดาบเนี้ย อ๋อ มันนี่มันดาบเหล็ก แล้วดาบมุมเพชรมันเป็นอย่างเงี้ยหรอ อันนี้คืออะไรเนี่ย อันนี้คือดาบ โอ้โห ไป ตรงนี้มันอันตรายครับ ผมกลัวสิ่งอันตราย จำเป็นต้องมาตัดไม้ มันเอามา รู้จักเกม นี่รู้จักเกม เอาอย่างนี้ดิ อย่างนี้ดิ นี่ทำไม โอ้โห เราต้องรอดคืนนี้ไปให้ได้ แล้วจะต้องสร้างบ้านให้เสร็จ มีอุปสรรคเป็นโฆษณาด้วย เฮ้ย แสงจันทร์ แสงอาทิตย์ พระอาทิตย์ขึ้นแล้ว เย้ พระอาทิตย์ พระอาทิตย์ เย้ พระอาทิตย์ขึ้นแล้ว อุ๊ย ตัวอะไรอะ บาด โอ้ย โอ้ย แล้ว โหลดมาอีกแล้ว เราจะตุยเย่ไหมเนี่ย เออ เราตุย เราตุยแล้ว งั้นเราก็ขอลาไปก่อนนะคะทุกคน บ๊ายบาย โอ้โห โฆษณา บ๊ายบายนะครับ ชาว minecraft ทุกคน ไม่ไหวแล้ว เรื่องนี้จะไม่มี EP 2 เรื่องนี้จะมีแค่ EP เดียวเท่านั้น ไม่ไหว โฆษณามารัวๆเลย โอเคนะครับ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ